Put a little dirt on 'em.
হ্যাঁ হ্যাঁ। আচ্ছা।
โอเคฮะ เริ่มล่าแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาโปรอ่ะ ก็คือแบบก็คิดว่า คนยิงปกติหรือว่า เจอบอทอะไรเงี้ย ก็ฟาร์มไปไม่คิดอะไร เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเบอร์หนึ่งจะโดนอะ เริ่มลาดบอทละหนึ่งตัว เรียบร้อยเบอร์หนึ่งโดนไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะก็แบบเฮ้ย คงไม่โปรมั้งหรือว่า
Excellent work.
คงปกติอะ ฟีดคิวเริ่มขึ้นเรื่อยๆอะ ตอนนี้ก็แบบไม่มีอะไรก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เหมือนเขาต้องมองด้วยนะมองทะลุด้วยนะเหมือนมองอะ ตอนนี้ไม่รู้บอทหรือคนยิงอยู่กับเพื่อน น่าจะบอทมั้งโดนระเบิดเพื่อนไปแล้ว มาแล้วยิงเข้าไป เรียบร้อย งงอ่ะ เรียบร้อยเพื่อนโดน คือแบบเหี้ยมาก อะไรครับเนี่ย โอ้โห ดูเขายิง สีดคิวขึ้นรัวๆ
Form up on me.
คือแบบชัดมาก เขาทำแบบ ไม่เนียนเลยอะคือแบบโจ่งแจ้งเลยอะ สุดยอด เดี๋ยวเราไปดูเขาเล่นกัน
Help! Help!
โปรเลยอะไอ้เหี้ย ว่าแล้วขับรถมาจอด ยิงล้มเลย เจอแบบนี้ควรแบนนะครับ อือหือ อือหือ สุดยอด เขาไม่เห็นบอทเหรอวะ โอ้โห นี่ไง สุดว่ะ ไอ้เหี้ย อือหือ ขับรถหาต่อ น่าเกลียดนะครับ ส่วนมากมีแต่ต่างประเทศอะประเทศไทยไม่มีโปร จริงๆ โคตรจะเหี้ยเลย อือหือ อือหือ26ตัวแล้ว เอาให้สุดไปไปอือหือ ห่วยจริงๆครับผม เติมไปเยอะนะผมดูแล้ว ผิดคิวเดทด้วย อ้าวเด้งเปล่า เด้งปะเนี่ย มันโดนแบนปะเนี่ย นิ่งเลยครับ นิ่งเลย ออกมาแล้ว ปิดโปรเหรอหรือว่าเปิดโปร เฮ้ย เจอทุกเกมแบนทุกเกมก็ยังเหลือ เติมไปเยอะนะ ดูทรงแล้ว แสดงว่าเล่นมานานเหมือนกัน เจอละ ทำอะไร เขาไม่ฟาร์มกระสุนเลยนะ หรือว่าฟาร์มเอาเยอะพอแล้ว จังหวะนี้ ดึงสลักเฟี้ยง ตูมเฮ้ยไม่โดนว่ะ ยิงไม่ได้อะเพื่อน มีกำแพงยิงไม่ทะลุอะ ไปแล้วครับจังหวะนี้ วิ่งขึ้นไป เอาดูก่อนดูเชิงก่อนสงสัยโดนดัก ไม่กล้าขึ้นว่ะ ไม่กล้าขึ้นทำยังไง เปิดโปรแล้ว เหมือนเขากำลังจะเปิดโปรนะ ฮันแน่ฮันแน่ ดู ชแนลโลกไม่มีใครพูดอะไรเลยนะ กวักมือเรียกครับกวักมือเรียกมา โอ้โหโปรไม่พอยังขิงเขาอีกนะ โหเหมือนหล่อไอเวน โกงเขาแล้วยังมา แบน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  enemy pro
Hacker,
hacker
hacker, coffin sender hacker.
เย็ดเย็ดเย็ด hacker hacker pro
Report, report.
report report แบนเลย เนี่ย โอ้โห นี่ขับรถเร็วขับรถเร็วไอ้สัตว์ไปไหนละ หาตัวสุดท้าย เอาไงตัวสุดท้ายขับหาเลยไอ้สัตว์โปก็โปไอ้สัตว์ เจอแล้ว เรียบร้อย ก็ตามนั้นนะครับ ถ้าเจอก็ช่วย report ช่วยแจ้งช่วยแบนด้วย ปล่อยไว้แบบนี้คือแบบ แย่มาก ไม่ดีนะครับ โอเคบ๊ายบาย